กูเห็นหยังกูเห็นเจ๊อีกตัว
ทวดกินข้าวแล้วบ่
กินแต่เช้าพุ่น
อืม
เขามาส่งเขาว่าบ่ให้หุงข้าว เขาเอาหมูมาให้
บ่
ไปจุไก่เจียบ
เผ็ดเผ็ดเผ็ดบ่
บ่เผ็ดปานใดแล้วก็เฮ็ดให้
หนาวบ่นี่
หนาวยังวะ
อืมฟิงไฟหนาว
บ่หนาวมันคือ
ก็ยังว่าคือบ่ใส่ถุงเท้า
บ่ มันคือ
กลับไปอยู่บ้านผือบ่มันหนาว
เอ้ยบ่ไปดอก
จักหน่อยอัน
กูว่าอย่ามาเด้อกูว่ากูนอนผู้เดียวก็บ่ย้านดอก บอกเพิ่น
นอนผู้เดียวจังได๋อีพ่อแฮ่งหลาน <laughs> ย้านเจ้าอยู่ผู้เดียวไล่มาแต่โดนๆมันเด็กน้อยมันบ่มาง่ายดอก
บ่มามือมันจัง
มันกินข้าวกินหยังแล้วพู้นแหล้ว
ที่หลังกูบ่เปิดไฟให้เด้อกูว่ากูก็เปิดไฟข้างใน มึงพาไปนอนเด้อกูสิจับกูว่า
มันขึ้นไปทางเทิงแล้วก็แล้ว
ขึ้นไปเทิงบ่ใจไฟคืน
มันก็เบิ่งในโทรศัพท์มันนั่นแหละ
มันบ่เบิ่งโทรศัพท์คืองานตัวผู้ชายคืนก่อนตัวแม่หญิงเดี๋ยวนี้แต่เสียงว่า6 ทุ่มยังบ่ทันนอนอยู่ตัวผู้ชาย
เป็นตาข้าวเหนียวเนาะมาจีเนาะจีข้าวเหนียว
เขาบ่ซื้อมาบ่ม่วน
ซื้อหยัง
ข้าวเหนียว
ผู้ใด
แม่
เฮ็ดอิหยังก็สิตีแมงวันบ่ มันบ่มีแล้วแมงวันน่ะตีจะว่าหมดแฮงล่ะ
ร้องสิหมด
ฮะ
บ่หมด
ดอกอิหยังน่ะดอกสะเลนเต้
เออ
มันหอมดีตัว
หอม
<laughs> นี่หมากเต็มอยู่สิเขียวทันบ่ล่ะหมาก
บ่ทันดอก กูสิพาไว้มันแดดก่อน
<laughs>
นี่ในรังเต็ม
โอ้พาไว้มันอันนั้น
มันแห้ง
พาไว้มันแห้ง
เออไต่เขาหยำกินไหนมันหยำกินเลย เขียวกลืนกินเลย
กินแล้วบ่คะเว้นบัดนี้
บ่มื้อแลงนี่ติ กินเทื่อเดียวแล้วเลย บ๊ายบาย
นั่งตบยุง นั่งตบแมงวัน
มึงวันพอมึงตกใจตะกี้
<laughs>
ตกหยังมึงตกใจเขาล่ะแต่โดนแล้วล่ะ
อีแม่เลาเฮ็ดหยังมา ตีมันมันก็ตายหมดแล้วเนาะแมงวัน
แต่มันตายมันตัวมันตอมหัว
เจ้าสิตีมันหมดอยู่บ่แมงวันมันหลายจ้ะวะ
มันมาเรื่อยคันมันง่วงมากมันก็มา
ซื้อไว้มันได้หลายปานใดเลข
หมด 2,000 นั่งว่ะ
คือเล่นหลายแท้
ซื้อ กับหน้ากับหลังมันก็หมดตัวเลขหาหกตัว
ซื้ออิหยังหลายแท้เลข
ซื้อ ตัวนี้ก็ ซื้อตัวนี้ก็ ข้างบนข้างล่างซื้อตัวนี้ก็ข้างบนข้างล่างมันสิอยู่ บ่หลายตัว
โอ้ยอายโพด